คาถานะเมตตา หลวงพ่อพูล วัดไผ่ล้อม นครปฐม คาถานี้ท่องทุกๆเช้าก่อนออกไปทำงาน จักบังเกิดโชคลาภโชคดี มีชัยตลอดกาล คาถานะเมตตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิลาภัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา นะรำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวย ช่วยพามา พุทถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นะกะโรโหติ จงมาบังเกิด เป็นนะเมตตา ซื้อง่ายขายดี มีกำไร ซื้อง่ายขายคล่อง มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ โอมเพียง สาธุ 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 สาธุ